พี่ บอกอากง เออบอกอากง ให้มากินของเซ่นไหว้ ครับให้น้องปังเป็นเด็กดี เออให้น้องปีเรียนเก่งๆ เออ ให้น้องปังเรียนเก่งๆไหว้ก่อนยกมือไหว้ดีๆให้น้องปังเรียนเก่งๆเออ
ไหว้ต่ออะไรไปไหว้ก่อน
ไม่เจ็บไม่ไข้ ครับ เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ ครับ ปัก ปักให้ป้าปักให้
บักอะไรอ่ะ
ปักทูป
ปักได้เหรอ
บนนู้น
ปักตรงไหนนะ
นู้นในดาวตั้งเลย
ไปไปเลยโอมมา
เดี๋ยว
สาม
จ้า ครับ อ่ะ ระวังโดนขาน้องนะ
เดี๋ยวแม่ปักให้
พี่เอาใส่เสื้อ พี่อาจะไปไหนอ่ะ
เอามายืนกับบมายืนที่ปลานะมา
พี่อาจะไปไหน
เล่นกับ
นี่มายืนนี่มา
พี่อาขอไปด้วย
นุกไปยืนที่ปลาไป
พี่แอมเหยียบดุ๊กดิ๊กไว้แล้ว
เออมานี่ปีมายืนตรงนี้
พี่แอมเหยียบดุ๊กดิ๊กไว้แล้วออกมารถ
ใส่รองเท้ามายืนตรงนี้มา
ใช่พี่แอมเหยียบไว้แล้ว
ปลาเอ้ยปี
เอ้มายืนนี่กับน้องกับน้องเร็วมาเร็ว
แล้วจะกลัวอะไรนี่แม่บังอยู่นี่ไป
ถ้าปล่อยนะพี่อา
ครับ
เดี๋ยวพ่อต้องขึ้นไปในนั้น
เออไปยืน
เอาหันหน้ามาเร็ว
กับถ่ายกับปากกา
มีเสื้อตรุษจีนด้วยนะ
ไหนปังมา
อ๋อนุกไปยืนกับปีก่อน ทำไม
โอ้ยไม่ปังมายืนก่อนนะ
อ๋อยายอามไอ้ยายอามใต้กัน อ๋อแม่เอ้ยอ๋อด้วย
ดุ๊กดิ๊กหลุดมาแล้ว
เอา มันยายอามใต้กับมันกัน เอายิ้ม
ความนั่งนั่งนั่งมา
อ๋อด้วย เออยิ้มเร็วพี่อามถ่ายแล้ว
ปียิ้มก่อน ปียิ้มก่อน มันกลัวมันกลัวเก็บ
แล้วทำไมดู
แล้วทำไมดู
เออเอายืน
พี่กลัวดุกดิ
แล้วพี่ก็กลัวอะไรเอาอย่าโวยวายอ๋ออย่าไปตะ
มาก็ไปจับลูก
ปังไม่ให้ไปเหยียบไม่ให้ไปเหยียบดุกดิกปังบอกดุกดิกจะเจ็บ
ปัง
เอายิ้ม ปี
ปังดูกล้องก่อน
นี่กล้องที่ป๋านี้ปังปังมองข้างบนนี้ ปังยิ้ม เออนี่มาป้าป๊าดิไม่ต้องไปดูดุกดิกนี่เออ ปียิ้ม
โอเค